รู้ไหมคะว่าในลำไส้ของคนเรามีความซับซ้อน แล้วก็มีประชากรจุลินทรีย์ที่หลากหลาย ทั้งช่วยย่อยโปรตีน กากใย สร้างและสลายวิตามิน รวมถึงในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ฮอร์โมนด้วย ซึ่งอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมีผลกับจุลินทรีย์ในร่างกายของเรา ถ้าเรากินอาหารที่ดีมีประโยชน์จุลินทรีย์ดีก็จะย่อยแล้วก็ให้สารอาหารที่ดีมีประโยชน์กับเรา เช่นกลุ่มแลคโตบาซิลัสสร้างวิตามิน B แลคติก acid มายับยั้งแบคทีเรียก่อโรค บิฟิโดแบคทีเรียมลดการดูดซึม fatty จากลำไส้ รวมถึงลดคอเลสเตอรอลในเลือดด้วย โดยโปรไบโอติกพวกนี้จะกระตุ้นการสร้าง NDPF เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของความจำแล้วก็ปกป้องระบบประสาท โดยแบคทีเรียดีจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า bacteriocin เสริมภูมิคุ้มกันป้องกันแบคทีเรียตัวร้ายไม่ให้เติบโต โดยคนที่ overweight เนี่ยจะมีจุลินทรีย์กลุ่ม Firmicutes เยอะ และมันจะเพิ่มขึ้นตามอายุของเราด้วย ซึ่งมันมีผลต่อการตอบสนองต่ออาหารในร่างกายของเรา ถึงจะกินอาหารออกกำลังกายเหมือนคนปกติก็จะได้รับพลังงานส่วนเกินทำให้ overweight ได้ ถามว่าตัวช่วยมีไหม มีค่ะ WOMA BALANCE Bio มีจุลินทรีย์ดีกลุ่มแบคทีรอยดิสช่วยให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้ดีขึ้น ลดการสร้างพลังงานส่วนเกิน overweight ได้ก็ normal weight ได้ด้วยโปรไบโอติกค่ะ